คุณเล็กบอกว่าอยากได้โฉนดเก่าสมัยรัชกาลที่ห้าคืน นะ
อ่า
สวัสดีครับคุณเล็กครับ
ค่ะ
ครับ
ป้าเล็ก
ค่ะ
จ้า
ป้าเล็กอายุเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบห้าค่ะ
แล้วโฉนดไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อืม
ไม่เขาเคยเอาไป ไอ้จำนำธกสไว้แล้วทีนี้เมื่อวานเขาไปเอาโฉนดคืน แล้วก็ให้ไปถ่ายถอนที่ที่ดินแล้วที่ดินเขาบอกว่าให้เปลี่ยนโฉนดใหม่ให้เป็นเล่มเล็ก
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เอาเล่มใหญ่ของฉันไปเลยอ่ะ เขาบอกใช้ไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้วฉันขอคืนมาเก็บเองเขาก็ไม่ให้
อืม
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 ฉันอยากได้คืนนะมันเป็นของเก่าแล้วก็สมบัติชิ้นแรก ของฉันนะที่แม่ให้มาก็เลยอยากจะเก็บเอาไว้เป็นของรอห้าด้วยอ่ะ
อืมอืม
อืม มันสวยอะครับมันจะมีตัวหนังสือเขียนสวยนะเป็น
อืม
ค่
เป็นลายมื
ลายมือ
ะ
อ
เออ ใช่เพราะถ้าสมัยรัชกาลที่ห้านี่ก็คือว่า
เออ
<coughs> การออกโฉนดที่ดินเนี่ยครั้งแรกเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
แล้วโฉนดฉบับแรกที่ออกออกให้ใครรู้ไหม
อ๋อให้ใครฮะ
ออกให้รัชกาลที่ห้านั่นแหละครับ
อ๋อ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่า ที่เจ้าหน้าที่ออกให้กับท่าน
ใช่ครับอ่าโฉนดที่ดินออกสมัยรัชกาลที่ห้าและฉบับแรกก็คือเป็นของรัชกาลที่ห้า
อืม
ที่ดินที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ
เออ
เอ่อซึ่งถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อเขาออกใบใหม่เนี่ยเขาก็จะยึดใบเก่าไว้
อืม
ค่ะ
เออโดยหลักก็จะเป็นอย่างนั้นทีนี้ ด้วยความที่คุณป้าอยากจะได้คืนเจ้าหน้าที่บอกว่าคืนให้ไม่ได้เนาะ
เขาว่าอย่างนั้นน่ะเขาว่าคืนไม่ได้
อื มอื
มันอยากได้
อืม
ม
อ่ะ
เออเข้าใจป้านะ
มันอยากได้ เออจริงๆถ้าจะขอถ่ายแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้หน่อยหนึ่งก็ได้ถ่ายอย่างนี้ได้ไหมป้าป้าครับป้าป้าป้า
เออ
ค่ะค่ะ
เราอย่าไปยึดติดอะไรทั้งสิ้นครับมันอยู่กับเราไม่จบไม่นานแล้วครับป้าไอ้สร้อยคอของเราที่แขวนอยู่บัดนี้เป็นของเราเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปอยู่โรงจำนำแล้วหลุดหรือเราเสียชีวิตไปมันก็ไปต่อไปต่อไปไม่รู้ไปอยู่ในคอใครของใครโฉนดก็เหมือนกันล่ะครับป้าจากป้าไปก็ไปต่อไปต่อไปไม่รู้อยู่กับใครอันนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่าจะยึดติดกับมันแต่ถ้าเรา
อืม
เขา
อยากได้เป็นที่ระลึกเนี่ยขอถ่าย
อืม
ขอถ่ายสีเลยนะ
เขาเป็น
เอกสารสี
เขาเป็นเอเอกฎหมายเขาเลยใช่ไหมคะว่าว่า
ใช่ครับใช่ครับป้าครับเหมือนบัตรประชาชนน่ะเหมือนบัตรประชาชน
ไม่ให้เราเก็บ
อืม
น่ะนะพอหมดแล้วก็เจาะทิ้งเลยนะ
ครับ
เออป้าขอถ่ายขอขอถ่ายบอกว่าเอาละไม่คืนป้าไม่เป็นไรแต่ขอถ่ายได้ไหมป้าก็ถ่ายเลยไปเคลือบใส่เคลือบบัตรเอาไว้นะใส่ฉากเก็บเอาไว้นะใส่กรอบเก็บไว้นะแต่ถ้าใครที่มีโฉนดเนี่ยนะใครที่มีโฉนดปัจจุบันธรรมดาธรรมดาโอ้โหกลัวจะขาดกลัวจะน้ำท่วมจะเปื่อยจะเสียหายเนี่ยนะเอาไปเคลือบบัตร
อ่า ใช่ครับ ฮะ
แบบนี้
ก็เนี่ย
ชำ
เนี่ยอยาก
ชำรุดเลย
เป็นของชำรุด
ขอ
เป็นของชำรุด
อยากจะขอคืนก็ว่านึกว่าจะเอามาเคลือบเก็บเอาไว้
ชำรุด
เออป้าไปขอถ่ายถ่ายก็ได้ครับป้าขอคัดถ่ายสีครับป้าครับแล้วเคลือบทำอย่างที่ว่านะโอเค
อืม ใช่ ครับ มันก็จะเหมือน มันจะเหมือนของจริง
อ๋อ
ถ่ายสำเนาสีถ่ายถ่ายสำเนาเป็นภาพสีมาแล้วก็เก็บเอาไว้เพราะว่าป้ามันไปใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วเพราะป้าทำใหม่แล้ว
เลยเออถ่ายดีๆ ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไปเคลือบเนี่ยมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันมันต้องเขียน
ค่ะก็
มันต้องเขียน
นะ เออโฉนดเวลาใส่ชื่อคนใหม่มันก็ต้องเขียนเป็นคนใหม่ เอาละครับป้าเล็กครับคุยกับป้าตามนี้นะป้านะลองไปคุยเจ้าหน้าที่ขอคัดขอถ่ายสีหน่อยนะไม่คืนไม่เป็นไร
เขาเขาเขาจะให้ไหม
เอานะเขาให้แหละเขาจะหวงกันเอาไว้ทำไมล่ะป้าแค่ไปถ่ายเคลือบไว้เป็นที่ระลึกในชีวิตอะเนาะ
ก็ไปบอกไปไปบอกเขา เออ ใช่ แล้วก็ขอคืน เดี๋ยวก็คืนเขาอืม
อื ม
ถ่ายเสร็จก็บอกว่าเดี๋ยวเอามาคืน
ครับป้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดี
คุณป้า
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อืม